นำเสนอญัตติด่วนด้วยวาจาตามข้อบังคับที่ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง เรื่องการแทรกแซงเสรีภาพทางวิชาการของทหารไทย ขอผู้รับรองด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านประธานที่เคารพ สาเหตุที่ดิฉันหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นญัตติด่วน เนื่องจากเป็นเรื่องของเสรีภาพทางวิชาการของนักวิชาการที่ถูกละเมิด ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบสี่ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูด การเขียน การพิมพ์ การโฆษณา และการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น การจำกัดเสรีภาพดังกล่าวจะกระทำไม่ได้ และเสรีภาพทางวิชาการย่อมได้รับความคุ้มครอง มูลเหตุแห่งญัตตินี้สืบเนื่องมาจากการที่โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือกอรมน คือพลตรีวินไทยสุวารี ขออภัยที่เอ่ยนาม ได้ประกาศให้หนังสือเรื่องในนามของความมั่นคงภายในการแทรกซึมสังคมของกองทัพไทยคือหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือต้องห้าม ให้มีการระงับการจำหน่าย และมีการประสานให้ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พิจารณาเรื่องการละเมิดข้อบังคับจริยธรรมของมหาวิทยาลัยอย่างร้ายแรง รวมถึงอาจมีความผิดในทางกฎหมายอีกด้วย ข้อเท็จจริงก็คือหนังสือเล่มนี้เขียนโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พวงทองภวัคคพันธ์ ขออภัยที่เอ่ยนาม อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นคณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีจบการศึกษามา ได้ทำการศึกษาวิจัยโดยได้รับทุนจากสามสถาบันนานาชาติ ได้แก่ ไอ ซี ยู ซุป อิชัก ประเทศสิงคโปร์ Center for Southeast Asian Study มหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่น และ Harvard Yenching Institute มหาลัย Harvard สหรัฐอเมริกา งานวิจัยชิ้นนี้ถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือในปี สองพันยี่สิบสอง ชื่อ Infiltrating Society ได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในหนังสือที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบสอง จากวารสาร Foreign Affairs อันเป็นวารสารวิชาการที่ทรงอิทธิพลทางด้านรัฐศาสตร์ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และยังได้รับคำวิจารณ์เชิงบวกจากนักวิชาการ และสื่อมวลชนต่างชาติ ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการเมืองไทย ทหาร และความมั่นคงอีกมากมาย ในเมืองไทย หนังสือเล่มนี้ ได้รับรางวัลงานวิจัยดีเด่นจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้เขียนก็ใช้งานวิจัยชิ้นนี้เพื่อเป็นผลงานในการยื่นขอตำแหน่งศาสตราจารย์ โดยได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้ว กำลังรอการโปรดเกล้า ด้วยมาตรฐานการวิจัยระดับโลกและการยอมรับโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของประเทศไทย วิญญูชนย่อมรับรู้ได้ว่า งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยที่มีคุณภาพ แต่เหตุใดทางกอรมน จึงออกมาด้อยค่างานวิจัยชิ้นนี้ โดยประกาศให้เป็นเอกสารต้องห้าม ระบุถึงขั้นห้ามจำหน่าย ซึ่งถือเป็นการแทรกแซงเสรีภาพทางวิชาการอย่างรุนแรง หากทางกอรมนพบว่า งานวิจัยชิ้นนี้มีจุดบกพร่อง ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในส่วนใด ก็ควรนำข้อบกพร่องนั้น ออกมาแถลงต่อสาธารณะ รวมถึงการสังสรรค์เสวนากับผู้วิจัย เพื่อหาข้อยุติอันเป็นประโยชน์ต่อแวดวงวิชาการ ขณะนี้ ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในระหว่างการใช้กฎอัยการศึก ที่ทหารจะออกมาเซ็นเซอร์ข่าวสาร หรือเอกสารใดๆ โดยเฉพาะงานวิจัยที่ผู้วิจัยเป็นนักวิชาการในสถาบันการศึกษาอันดับหนึ่งของประเทศไทย และได้รับทุนวิจัยจากสถาบันการศึกษาชั้นนำของสามประเทศ การที่ทหารออกมาแสดงท่าทีต่อหนังสือเล่มนี้ โดยการสั่งห้ามการจำหน่าย ถือเป็นการคุกคามเสรีภาพทางวิชาการ ซึ่งขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบสี่ ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว ในขณะนี้เรากำลังเรียกร้องให้มีการปฏิรูปการศึกษา เพื่อสร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ อันจะเป็นแนวทางในการแข่งขันกับนานาอารยประเทศได้ เราควรเปิดพรมแดนแห่งความรู้ เปิดเสรีภาพทางวิชาการ โดยสนับสนุนให้มีการวิจัยที่หลากหลาย เพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ สู่การพัฒนาในทุกมิติ ดิฉันจึงขอให้วุฒิสภาส่งข้อกังวลนี้ ไปยังนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงของหน่วยงานกอรมน เพื่อยุติท่าทีคุกคามเสรีภาพทางวิชาการ อันจะก่อให้เกิดความหวั่นไหว และตระหนกต่อบทบาทของทหารที่มีต่อเสรีภาพในการแสดงออกทางวิชาการ ซึ่งย่อมส่งผลเสียต่อการปฏิรูปการศึกษาโดยสิ้นเชิง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับก็ ก็ขอเรียนชี้แจงนะครับ ตามที่ได้ นำเรียนในขั้นต้นนะครับการเสนอญัตติด้วยวาจาของสมาชิกตามข้อบังคับที่ วงข้อสี่สิบวงเล็บหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะกระทำได้นะครับก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมขอความร่วมมือหากว่าสมาชิก จะมีญัตติด่วนด้วยวาจาตามข้อบังคับดังกล่าวนะครับ ถ้าท่าน ไม่ เร่งด่วนจนเกินไปขออนุญาตนำเรียนท่านประธานวุฒิสภาสักนิดนะครับเพื่อพิจารณาร่วมกัน นะครับขอบคุณมากครับครับในลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาต เข้าสู่ระเบียบ
ท่านประธานคะ
ครับครับเชิญครับ
ดิฉันยังยืนยันว่ายติที่ดิฉันนำเสนอเป็นเรื่องเร่งด่วนเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็เป็นเสรีภาพทางวิชาการดิฉันจึงนำเสนอเป็นเรื่องเร่งด่วนและดิฉันก็ขอให้ท่านประธานนั้นได้นำเอาข้อกังวลที่ดิฉันได้นำเสนอใน ญัตติด่วนอันนี้ไปสู่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.รมน.ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับขอบคุณครับ ครับ วันนี้นะครับจะมีการพิจารณาระเบียบวาระที่ห้าต่อนะครับ